อย่าปล่อยให้ความรู้สึกที่ไม่ดีเกิดขึ้นกับชีวิตคู่ของเรากันนะคะ
คุณหมอยังไม่พร้อม เปิดหัวทำไมวิทยากรยังไม่มา ไปห้องน้ำอยู่
ใครบอกคะคุณฮาร์ทช่วงนี้เป็นติวรักเต็มร้อยช่วงพิเศษ
โอ้พิเศษยังไงครับ
เพราะว่าช่วงที่เราไป on tour กันที่งานมหกรรมความสุขที่กรมสุขภาพจิตจำไม่ได้หรอคะ
อ๋อ ครับ on tour ครั้งนั้นโอ้โหสุดฮิตและเป็นครั้งแรกเลยฮะที่2วิทยากรคู่ขาและคู่ใจโคจรมาพบกันนะครับนั่นก็คือคุณหมอพันธ์ศักดิ์และคุณหมอสุกมลนะครับและในช่วงนี้เราจะพาท่านไปพบกับไฮไลท์บางส่วนของคำถามดีๆครบทั้งสาระและความบันเทิงนะครับในช่วงของติวรักเต็มร้อยช่วงนี้เชิญชมเลยครับ
ค่ะ
เมื่อเรารู้ว่าสามีเรากำลังจะมีภรรยาใหม่นะคะ
โอ้
เราจะมีวิธีการอย่างไรให้เขายอมรับ และคำตอบที่เขาพูดเนี่ยจะต้องไม่เป็นการทำร้ายจิตใจของเราทั้งสองฝ่าย
คำถามว่าจะทำอย่างไรที่จะให้สามีเขายอมรับเนี่ยอาจจะไม่ใช่สิ่งแรกที่จะต้องทำสิ่งแรกที่จะต้องทำก็คือต้องรู้ว่าเอ๊ะพอเรารับรู้เรารู้ข้อมูลตรงนี้แล้วเนี่ยเราเกิดความรู้สึกอย่างไร แล้วจัดการกับความรู้สึกของตัวเองก่อนก็คือยอมรับก่อนไม่ได้ยอมรับที่เขาไปมีความสัมพันธ์กับหญิงอื่นนะครับยอมรับว่าสิ่งนี้ได้เกิดขึ้นกับตัวเราแล้วโดยที่เราได้คาดไว้หรือไม่เคยคาดไว้ก็ตามแล้วดูว่าเรารู้สึกยังไงเพราะขณะที่ถ้าเราจับความรู้สึกของตัวเราเองไม่ได้ว่าเรากำลังโกรธเรากำลังหงุดหงิดเรากำลังกังวลไม่สบายใจเนี่ยแล้วเราพยายามจะไปคาดคั้นคำตอบจากสามีเนี่ยเขาจะรับรู้ความรู้สึกของเราแล้วเขากังวลใจว่าคำตอบของเราเนี่ยเราจะยอมรับไม่ได้จะทำร้ายเราแล้วเขาจะปฏิเสธต่อครับยิ่งพูดกันก็จะยิ่งถกเถียงยิ่งแบบหักหานน้ำใจกันเพราะฉะนั้น หลังจากที่จัดการกับความรู้สึกของตัวเองได้แล้วเนี่ยนะครับค่อย สิ่งที่ต่อไปก็ไม่ใช่การพูดคุยต้องดูว่าเอ๊ะมันมีอะไรที่จะจัดบรรยากาศของความสัมพันธ์ยังไงที่ยังคงดีอยู่เหมือนเดิมหรือว่าดีขึ้นอะไรก็ตามที่เป็นความดีเป็นสิ่งที่ดีๆที่ทำกันอยู่นะครับก็ยังต้องทำต่อไปอะไรก็ตามที่เราคิดว่าเอ๊ะอันนี้อาจจะเป็นสาเหตุทำให้เขานอกใจเราหรือเปล่าหรือมีหญิงอื่นหรือเปล่าเราบกพร่องในเรื่องไหนลองปรับปรุงแก้ไขในเรื่องนั้นทำยิ่งเป็นเวลาที่ฝ่ายภรรยาจะต้องทำให้สามีเนี่ยเห็นคุณค่าของตัวภรรยามากขึ้น หลังจากนั้นครับค่อยหาโอกาสพูดคุยในบรรยากาศที่เหมาะสม พูดคุยบอกเขาตรงๆครับไม่ใช่ไปถามเขาว่า คุณนอกใจฉันหรือเปล่าหรือว่าได้ยินเขาพูดมาอย่างนั้นได้ยินมาอย่างนี้เธอพูดว่าไงต้องบอกเขาว่าฉันรู้ว่าเกิดอะไรขึ้น ฉันยอมรับตรงนี้ว่าได้เกิดขึ้นกับชีวิตของฉันแล้วแต่ฉันอยากรู้ว่าเธอมีเหตุผลอะไรที่จะอธิบายกับฉันในเรื่องนี้เพื่อที่จะทำให้ความสัมพันธ์ของเราเนี่ย ยังดีอยู่เหมือนเดิมเพราะฉันเองเนี่ยยังรักเธอมากและฉันอยากให้เธอกับฉันเนี่ยยังเป็นสามีภรรยาที่ดีกันต่อไป อันนี้โดยตามหลักการครับ
ค่ะ
จากประสบการณ์อาจารย์ว่าไงครับ
ประสบการณ์ที่เกิดขึ้นเมื่อต้นเดือนตุลาครับผมไปท่องเที่ยวแล้วเจอสามีภรรยาที่เป็นแบบนี้แหละและภรรยาก็กับสามีก็ยังคุยกันนุ้งกันนิ้งอยู่เลยและเจอผมพอดีคุณหมอขอถามหน่อยเถอะจะจัดการอย่างไรเพื่อให้ผู้หญิงอีกคนหนึ่งจากไปอย่างบัวไม่ช้ำน้ำไม่ขุ่นหรือเพราะว่าเราก็สองคนก็รู้ว่าผู้หญิงคนนั้นเขาคงไม่อยากกินน้ำใต้ศอกเท่าไหร่ผมบอกนี่เป็นการ เผชิญปัญหา สามีภรรยาร่วมใจกันเผชิญปัญหาว่ามันเกิดปัญหาขึ้นแล้วไม่ใช่ใครเป็นคนผิดเพราะว่าแค่เริ่มว่าใครเป็นคนผิดปัญหาไม่ต้องแก้แล้ว เพราะฉะนั้นทั้ง3คนที่เกิดขึ้นนี่ไม่มีใครผิดครับมันเกิดมาในบ่วงกรรมถ้าเกิดเชื่อกรรมเวรนะมันวนมาเจอกันแล้วปัญหาก็คือทำอย่างไรครับจะทำให้กรรมที่มันเกิดขึ้นเกิดบุญกุศลขึ้นบ้าง นี่นะครับถ้าเกิดจิตเราคิดเป็นกุศลก่อนนะครับว่าไอ้ที่มันเกิดขึ้นนี้เนี่ยไม่ใช่ความผิดของคนใดคนหนึ่งมันเกิดขึ้นแล้วจะแก้ไขอย่างไรไม่ใช่ไปนั่งบอกว่าคิดแต่ถึงเรื่องเมื่อวานนี้เมื่อวานนี้ก็คือเมื่อวานประวัติศาสตร์แก้ไขไม่ได้ครับ นะครับวันนี้ต้องทำให้ดีที่สุดเพราะพรุ่งนี้จะเกิดอะไรขึ้นเราก็ไม่รู้แต่เราจะต้องมีวิสัยทัศน์เราจะต้องวางแผนให้มันเกิดเรื่องอะไรในวันพรุ่งนี้เนี่ยที่ดีที่สุดแต่สิ่งที่จะต้องนับถือหรือว่าทุกคนที่เกิดในกรณีนี้ก็คือนะครับอย่าปรึกษาคนที่ไม่ใช่มืออาชีพครับอันนี้สำคัญมากทำให้สามีภรรยาแตกร้าวกันมากนักอย่าปรึกษาคนที่นะครับไม่ได้เป็นมืออาชีพในการรับปรึกษาเพราะเขาจะใช้อารมณ์เขาจะใช้อะไรต่างๆออกนะครับมืออาชีพจะต้องให้คำปรึกษาโดยหวังผลประโยชน์ของผู้มารับคำปรึกษาดีที่สุดและเป็นกลางที่สุดและเอื้ออำนวยให้เขาสามารถแก้ปัญหานั้นได้ในกรณีผมอยากจะให้ไปปรึกษาครับ
ต้องบอกว่าทางออกไม่ได้มีอยู่ทางเดียวนะครับ แล้วก็หลุมพรางที่เจอบ่อยที่สุดก็คือ
ค่ะ
หลังจากที่ภรรยารู้แล้วว่าสามีตัวเองนอกใจเนี่ยแล้วระเบิดอารมณ์ครับ สิ่งนั้นแทนที่จะเป็นทางที่แก้ปัญหาเนี่ยกลับกลายเป็นพลังที่ผลักดันสามีให้เขาไป ให้คุณค่าของเรายิ่งแย่ลง แล้วกลายเป็นเครื่องผลักดันให้เขาไปอยู่กับหญิงอื่นมากขึ้น
ครับคำที่ห้ามถามเด็ดขาดนะครับระหว่างดิฉันกับเธอคนนั้นคุณจะเลือกใครถึงเขาอยากจะเลือกเราสุดชีวิตเขาก็ต้องไปครับด้วยศักดิ์ศรี